Secrets. If you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your
เฮ้เย่วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft กันเลยทีเดียว เออ เกมในตำนานนะฮะ อ่า ด่านนี้ก็คือ อ่า เราจะมาเล่นกันประลองนะฮะ ประลองกับใคร ประลองกับใคร ประลองครับ เอิ่ม เจ้าอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ประลองกับหมูนะครับทุกท่านนะ ประลองกับ monster กันนั่นเองเลย อ่า อันนี้เป็นผมสร้างเองนะฮะ เอ่อ อ่า วิธีการเล่นก็คือ เราเกิดมาปุ๊บเฮ้ยกลอง เราต้องหาอาวุธใส่ตัวก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป ตามจริงมันมีชุดเกราะด้วยนะฮะ แต่ผมเก็บไปแล้ว อ่า ใส่ไว้ ใส่นี่ไว้ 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 ใส่นี่ อ่า เรียงลำดับแล้ว เราก็ต้องขึ้นนะฮะ ขึ้นอะไรกัน ขึ้นขี่ไม่ใช่ อ่า ขึ้นบนนี้กันนั่นเอง โปรโมชั่นพิเศษกันเลยทีเดียว ลงรูนี้ลบเลือดครึ่งดวงนะฮะ ไอ้ มองหน้าเหรอ มองหน้าเหรอนี่ เออ เก็บเนื้อนะฮะ เก็บไว้กินดีกว่า เราพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้ว เราก็ game mode อ่ะไม่ใช่ฮะ T I M E S E T นะฮะ เราก็ตั้งเวลาเป็นตอนเช้า เช้าหรือเปล่าวะเนี่ย เช้ามั้ง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยจึ๊บ อะไรวะ เจดเดเจดเด เฮ้ย ออกไป เจเดเจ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 อ่าอ่าอ่าเอือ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  เอือ อืม ไม่ยอมไม่ยอมณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้นะติ๊กสักแท่งก็ยังดีละเออ ต้องฆ่ามันให้ได้ เฮ้ย รู้จักบอ โอ้ pasith เกมเมอร์เว้ยเออโอ้โหพี่น้องครับมันเอาชุดผมไปเล่นกันเลยทีเดียวนะณจุดนี้ กิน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  เออเออ เอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเออเราไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม ต่อต่อ เข้ามาเข้ามารู้ไหมฉันใครฉันเป็นใครจากไหนกัน นี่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  นี่นี่ อ๋อดีดีเอาไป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 อ่ะโอ้โอ้เออเชื่อเออ อีกแล้วเหรอฟันเนี่ย โอ้ย <laughs> แกนะสู้ฉันไม่ได้หรอกเว้ย จำไว้นี่ ใส่เข้าไป โอ้ยไม่เอาไม่เอาล้างแค้น เอ้ย เอ้ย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  กวาดล้างสิ้นซากนะฮะในจุดนี้ อ่าวันหน้าคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรฮะติดตามชมกันได้นะทางช anel ผมนี่เลย อ่าเดี๋ยวกินก่อน กินไม่ได้อ๋อดิบอ๋อไม่ใช่เลือดเต็มหิวเต็มนะอ่ะ ก็ถ้าใครชอบก็ สติ๊กแท่งเดียวนะฮะจัดไปเอาไม่ใช่นะถ้าใครชอบก็กดช่วยกด ซับเพื่อเป็นการติดตามดูผลงานต่อๆมาของผมกันด้วยนะฮะอ่าวันนี้เราก็ อ่าแล้วก็ถ้าใครอ่าฝากอ่าถ้าไอ้แล้วก็อย่าลืมนะฮะอ่าเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเฮ้ยที่อย่าลืมนะฮะอ่าผมฝากก็อย่าลืมแชร์วิดีโอต่อต่อให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะฮะ อ่า เอาถ้าใครชอบกดซับนะเพื่อกำลังใจนะเที่ยวนี้บอกสองรอบสามรอบ อ่ะถ้า ตอนนี้ subscribe มันกี่นะถ้าถึง ถ้าถึงถ้าถึงเท่าไหร่ดีถ้าถึง หกร้อยเหรอ หกร้อย หกร้อย sub อืม หรือไม่ก็ห้าร้อยเก้าเก้าหรือก็ไม่หกร้อยห้าสิบนะอ่าผมจะทำอะไรก็เดี๋ยวผมจะบอกมาอีกทีนะว่าผมจะแจกอะไร เอ่อ ก็วันนี้เราก็ลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเย้ ผิดตัว บ๊ายบายเย้